สวัสดีครับ FC ครับ นี่ก็คือพัสดุนะครับที่ FC นะครับได้ส่งมานะครับ ของคุณพี่ปรัชญานะครับ ลิขิตเวช ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับ ผมก็ขอบคุณนะครับ FC ที่ให้ความไว้วางใจนะครับ ช่องบรบือรักเหรียญนะครับ ให้รับใช้เนาะนะครับ ก็จะเป็นอะไรนะครับ ไปดูไปชมนะครับ พร้อมๆกัน สำหรับ FC นะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ก็ฝากช่องบรบือรักเหรียญนะครับ ไว้เพื่อเป็นทางเลือกนะครับ ให้กับท่านที่มีเหรียญนะครับ มีของสะสมนะครับ เงินเก่านะครับ เงินโบราณหรือเงินหมุนเวียนนะครับ ที่ใช้ในปัจจุบันนะครับ ถ้ามีแบบที่เราตามหานะครับ ตามที่ผมทำคลิปแต่ละคลิปนะครับต่างๆ ที่ทำลงไปนะครับ ก็รับซื้อแน่นอนครับ เหมือนกับที่ FC นะครับได้ส่งเหรียญมาขายนะครับ ในกล่องพัสดุนี่แหละนะครับ ครั้งนี้ก็ครั้งที่ 2 นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าคืออะไรนะครับผม ครับ FC ครับผม นี่แหละก็คือนะครับพัสดุนะครับ หลังจากที่ได้แกะนะครับออกมาจากนะครับกล่องแล้วนะครับ เรียบร้อยเมื่อครู่นี้เองนะครับ FC ก็มีรายการนะครับที่ตกลงกันไว้ก็คือนะครับ 1 เหรียญบาทครุฑนะครับ ธรรมดา 6 เหรียญนะครับ ตกลงไว้ที่อันละ 25 บาท 6 อันเท่ากับ 150 บาทนะครับผม มีนับดูก่อนนะครับ 1 2 3 4 5 6 โอเคครับ ครบก็นะครับ เหรียญไม่เยอะนะครับ นับง่ายครับผม ดูง่าย ต่อไปนะครับ เหรียญที่ 2 คือเหรียญ 1 บาท พระเศียรเอียง 1 เหรียญตกลงไว้บาทนะครับ เดี๋ยวหมุนดูก่อนครับว่าเอียงเท่าไหร่แบบไหนครับผม ว่าจะซื้อได้หรือเปล่านะครับผม พอดีพี่ส่งคลิปมานะครับ ก็เป็นคลิปนะครับ คลิปที่ใช้มือหมุนนะครับ ถ้าคลิปใช้มือหมุนเนี่ยองศาจะไม่นิ่งพอนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าใครจะส่งเหรียญพวกเอียงขวางหรือว่าตรงเข้ามาเนี่ยครับผมก็คืออยากให้ใช้นะครับเป็นไม้หนีบนะครับมากกว่า FC เนาะเพราะว่าถ้าใช้มือครับ ผมเคยหมุนอยู่แล้วก็เปรียบเทียบกับไม้เนี่ยรู้สึกว่าองศาของมือเนี่ยครับจะเคลื่อนอยู่นิดนึงนะครับ บวกลบประมาณ 0.3 นี่ FC ครับผม จับใส่มือครับผมว่านี่ครับเนี่ยนะครับผมทำไมถึงผมถึงรับซื้อครับผมเนี่ยครับผม FC ไปดูกันครับว่านะครับตรงตามแบบไหมก็คือพระเศียรนะครับ 1 บาทตาแผ่นดินตกลงกันไว้จุดๆๆไม่ได้บอกเป็นพระเศียรเอียงครับผมเป็นพระเศียรเอียงเนาะเอียง โอเคครับเอียงครับ FC แต่นะครับจริงๆอ่ะแบบนี้ครับ FC แบบนี้มี FC เสนอผมมาเยอะมากๆครับ แบบนี้ก็คือพระเศียรเอียงครับ FC พระเศียรเอียงแต่เอียงไม่มากครับ เรียกว่าพระเศียรเอียงเล็กน้อยครับ FC ครับผมนี่นะครับผมเอียงเล็กน้อยครับ ก็คือถ้าเอียงในลักษณะแบบนี้ครับผมเอียงเล็กน้อยเนี่ย วงการจะยังไม่เล่นกันนะครับ วงการจะเล่นแบบนี้ครับเนี่ยแบบขวางนะครับ หรือแบบพระเศียรตรงแบบนี้ครับ หรือแบบเกือบกลับนี่ก็ได้ครับแบบเกือบตรงแบบนี้ก็ได้ เกือบตรงก็เกือบตรงก็ได้ครับ ตรงเลยก็โอเคเลยครับ ราคาก็จะได้สูงที่สุดนะ FC นะครับเนี่ยองศานะครับ องศายังไม่เยอะนะครับผม FC เป็นพระเศียรเอียงครับ ราคาตกลงกันไว้ จุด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  โอเคครับ ราคาเดี๋ยว ราคาที่ตกลงกันไว้น่าจะไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวจะไปขอลดกับพี่อีกทีนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าดูเหรียญที่ส่งมาจริงๆแล้วครับ ให้ราคานี้น่าจะไม่ได้ครับ สูงเกินไปนะครับ เพราะว่าเราไปขายต่อไม่ได้ครับ นะครับ เนี่ยเอียงนิดเดียวเนี่ยนะครับผม เอียงนิดเดียวแบบนี้ ราคาจะอยู่ที่หลักสิบครับ FC ได้ไม่เยอะนะครับ ได้ไม่กี่สิบบาทเองนะครับเนี่ย ถัดมาครับผมเป็นพระเศียรเอียง 25 สตางค์นะครับ ตกลงไว้จุดๆๆนะครับผม FC FC ครับ เหรียญนี้เหรียญที่ 2 เนาะ เหรียญตลก 25 สตางค์ปี 2500 ครับผม ผมดูก่อน โอเคครับ เอียง อันนี้เอียงได้อยู่ครับ FC นะครับ ราคาโอเคได้อยู่ อ่ะ พอได้ช่วยกันไป FC ครับ นี่หลังเหรียญที่ 3 ครับผม เหรียญตลกเหรียญที่ 3 เหรียญ Error Coin เนาะ FC นะครับ บางท่านก็เรียกว่า Error Coin FC เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ พอดีลมมานะครับ FC ครับผม 25 สตางค์ปี 2500 ตกลงไว้ จุดๆๆ โอเค มาดูกันครับ FC หมุนนะครับ โอเค เอียง เอียงมากกว่าเหรียญบาทตราแผ่นดินอยู่นิดนึง ตราแผ่นดินจะประมาณนี้ โอเคครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวไปขอลดอีกนิดนึงครับ น่าจะได้ น่าจะถัวเฉลี่ยใส่กันแล้วนะครับ ถ้าแบบนี้ครับ 200 ครับ FC ซื้อได้ 200 ครับผม ผมไปขาย 250 เองครับเนี่ย ได้กำไรไม่กี่บาท หักค่าส่งแล้วไม่เหลืออะไรครับ อันนี้ 500 ครับผม ถ้าตรงแบบนี้เลยซื้อ 500 นะครับ โอเคครับ FC ก็เป็นนะครับพัสดุนะครับของวันนี้นะครับผม FC ที่ FC ส่งมานะครับ เป็นชิ้นที่ 2 แล้วของคุณพี่ปรัชญานะครับ เดี๋ยวยังไงครับผม เดี๋ยวขออนุญาตไปเคลียร์ของก่อนนะครับ เคลียร์ของกับ FC ท่านอื่นที่ส่งมานะครับ ยังไงก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบอลเบิร์กเหรียญด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ